สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน เจอกับช่องเปรี้ยว Channel แล้วเนาะค่ะ วันนี้นะคะ พี่น้องค่ะเปรี้ยวจะมาบอกข่าวดีพี่น้องเด้อค่ะ แทนแทน <laughs> นี่แหละค่ะพี่น้อง เปรี้ยวก็จะมาเล่าให้ฟังเนาะค่ะเนาะแต่ก่อนอื่นเลยนะคะ เปรี้ยวขอกราบขอบพระคุณ พี่น้องทุกคนที่มีส่วนร่วมนะคะแล้วก็เพื่อนๆนะคะ ที่ร่วมทำช่องด้วยกันนะคะ เปรี้ยวจะมาเล่าให้ฟังนะคะว่า เริ่มแรกเลยนะคะ ตอนที่เปรี้ยวมาเฮ็ดนะคะ เปรี้ยวว่า เป็นในช่วงที่โรคมาใหม่ๆนะคะแล้วเปรี้ยวเหงา แล้วเปรี้ยวก็เลย เข้ามา เห็นอัน คุณวิไลนะคะเล่นนะคะ แล้วก็กลุ่มพวกน้องลิเล่นกัน พวกกลุ่มพวกพี่ยายจ๋านะคะ เขาเล่นกันเขาคุยกันบนเวทีนะคะ เปรี้ยวก็เลยรู้สึกว่ามันสนุก เปรี้ยวก็เลยเข้ามาติดตามพวกหมู่เขาเจ้านะคะ แต่เปรี้ยวก็บ่ได้มีความรู้นะคะ ว่าในการทำช่องเขาเฮ็ดกันจั่งใดนะคะ เปรี้ยวแค่อยากสนุก เปรี้ยวก็เข้าไปส่องคนนั้นเข้าไปส่องคนนี้นะคะ จนวันหนึ่งนะคะ เปรี้ยวเริ่มสนุก เปรี้ยวก็อยากออกมาเฮ็ด แล้วเปรี้ยวก็หัดขึ้น เวทีนะคะ คือเขาเฮ็ดกันขึ้นไลฟ์สด แต่เนื่องด้วยว่าเปรี้ยวเป็นไทรอยด์เป็นพิษนะคะ ตาเปรี้ยวสวดนะคะ เปรี้ยวก็เลยอยากอายนะคะ รูปลักษณ์ตัวเอง เปรี้ยวก็เลยหยุดทำไปช่วงหนึ่งนะคะ แล้วเปรี้ยวก็ป่วยนำนะคะ ตอนโรคมาใหม่ๆก็เฮ็ดให้เปรี้ยวเหงานะคะ เปรี้ยวก็อยากมีเพื่อนเนาะค่ะเนาะ จนเปรี้ยวเฮ็ดไปได้ ประมาณ 8 เดือนนะคะ ถ้าเปรี้ยวจำบ่ผิด แล้ว มีพี่คนหนึ่งนะคะ เปรี้ยวให้เพิ่นเป็น อาจารย์เปรี้ยวเลยนะคะ เปรี้ยวต้องเว้าความสำคัญต้นคลิปค่ะ เพราะว่าเปรี้ยวเคยออกมาเฮ็ดคลิปครั้งหนึ่งแล้ว แล้วเปรี้ยวเอาความสำคัญไปไว้ท้ายคลิปนะคะ แล้วเปรี้ยวก็รู้สึกเสียใจเท่าทุกวันนี้ เปรี้ยวอยากขอบคุณเพิ่นอีหลี เพราะว่าเพิ่นเป็นคนที่เข้ามาถึง3ครั้งนะคะ มาสะกิดเปรี้ยว เพิ่นบ่ได้ต้องการอีหยังดอก แต่ว่าเปรี้ยวอยากเล่าสู่พี่น้องฟังนะคะว่า ทำอย่างไรให้ช่องปังชั่วข้ามคืน ผู้หญิงคนนี้มีบทบาทสำคัญมากเลยนะคะ เปรี้ยวบ่คิดบ่ฝันนะคะว่าภายในชั่วข้ามคืนนะคะ เพิ่นมาเฮ็ดให้ยอดวิวของเปรี้ยวนะคะ ชั่วข้ามคืนขึ้นมาเป็น 5,000 วิวค่ะพี่น้อง นี่บ่แม่นเปรี้ยวมโนนะคะ พี่น้องรู้บ่ว่าครั้งแรกเลยนะคะ เพิ่นเข้ามา8หลังจากที่เปรี้ยวเฮ็ดได้ 8 เดือนนะคะ เพิ่นมาบอกให้เปรี้ยว เปลี่ยนหน้าปกคลิปนะคะ จนเพิ่นเอาคลิปของเปรี้ยวนะคะ ที่ว่าสาวไทย ในหมู่ทอลาพาชมดอกซากุระไปตัดเฮ็ดปกคลิปให้เปรี้ยว เนื่องจากว่าเปรี้ยวบ่รู้เรื่องนะคะ แล้วเพิ่นก็สอนให้เปรี้ยวหัดวิเคราะห์ช่องนะคะ ให้เปรี้ยวไปหาความรู้นะคะ เปรี้ยวก็พยายาม คือคนมันบ่มีความรู้บ่มีความสามารถนะคะแล้ว เฮาก็บ่รู้ว่าเฮ็ดจั่งใดวิเคราะห์ช่อง เพิ่นก็บอกทุกอย่าง เพิ่นก็สอนทุกอย่าง แล้วเพิ่นก็หายไปนะคะ เพิ่นก็ยุ่งในเรื่องของเพิ่นเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ เดี๋ยวก่อนค่ะ เดี๋ยวเปรี้ยวขอบคุณคุณวิไลด้วยนะคะ คุณวิไลนี่ก็เป็นเพื่อนที่มาเชียร์หน้าฮ้านหลากหลายครั้งนะคะ เพิ่นบ่ให้เปรี้ยวเว้าดอก วิไลกายส์นั่นนะคะ Channel นะคะ แล้วกับเพื่อนพี่น้องสุขุสุคนอีกหลายท่านเลยนะคะ อยู่ตามคอมเมนต์ของเปียวนะคะ แต่เปียวจะพูดถึงจุดพีคที่ทำให้เปียวผ่านชั่วข้ามคืนนะพี่น้อง 5,000 วิวเปียวถึงต้องมาโม้ให้พี่น้องฟังนะคะ ถ้าเปียวพูดผิดพลาดก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะคะ เปียวบ่ได้ เก่งในการสื่อออกมาให้ทุกคนฟังนะคะ แล้วเปียวเป็นคนเว้าข้ามนะคะ แล้วผู้หญิงคนนี้เข้ามาอีกครั้งที่สองนะคะ มาขึ้นเวทีแล้วก็ให้ความรู้นะคะ เปรี้ยวก็ยังบ่เก็ตอีกค่ะพี่น้อง จนครั้งที่สามค่ะพี่น้อง เพิ่นอยู่ในช่วงเฮ็ดใบขับขี่แล้วเพิ่นก็มีเวลาแค่อาทิตย์เดียว แล้วเพิ่นบอกว่าภายในอาทิตย์นี้น้องเปรี้ยวต้องผ่านนะ แล้วเพิ่น ก็เป็นคนมาสอนเปรี้ยวพี่น้องคะ ถ้าพี่น้องอยากรู้ว่ามีอีหยังแหน่พี่น้องอย่าลืมเข้าไปเบิ่ง ช่องของYouTube แรงบันดาลใจทุกอย่างอยู่ในช่องนั้น เพิ่นมาสอนเปรี้ยวทุกอย่างอีหลีค่ะพี่น้อง แล้วในชั่วข้ามคืนพี่น้องรู้บ่ว่า 5,000 วิวเปรี้ยวช็อกมากเลยค่ะ พี่น้องรู้บ่การที่เฮาเฮ็ดช่องมาได้ครบ1ปีนะคะ เปรี้ยวเฮ็ดช่องมาได้ครบ1ปีในเดือนตุลานะคะ แล้ว เปรี้ยวมีแค่ 1,100 วิวละ100ชั่วโมงพี่น้อง เปรี้ยวมีแค่ส่ำนั้นนะคะแล้วเปรี้ยวก็เรียกตัวเองว่านางสาว 30 วิว <laughs> เพราะว่าเปรี้ยวเฮ็ดอีหยังออกมาก็จะอยู่ประมาณ 30 มากสุดก็จะ 50 นะคะ ก็จะมีเพื่อนๆมาให้กำลังใจเสมอมา แล้วก็จะมีสองท่านที่มาเฝ้าเปรี้ยวตลอดเวลาก็คือ เวลาเปรี้ยวไลฟ์สดบ่มีผู้ใดเบิ่งก็จะมีคุณวิแล้วก็พี่นานาสองคนที่มาเฝ้านะคะ ช่วงที่เปรี้ยวจะผ่านกฎ เปรี้ยวต้องขอกราบอภัยเพราะว่าเปรี้ยวอยากสื่อให้เห็นว่าในช่วงนั้นนะคะที่เปรี้ยวประทับใจมากนะคือ มันผ่านแบบ จากที่คนมีแค่1,000ชั่วโมงนะคะพี่น้องแล้วเฮามาผ่านภายในชั่วค่ำคืนมันก็เลยเฮ็ดให้เปรี้ยวช็อกแล้วเปรี้ยวเฮ็ดอีหยังบ่ถูกนะคะ ในช่วงเดือน กุมภานะคะพี่น้องแล้วนะคะแล้วยิ่งเฮา เฮ็ดช่องผ่านมานานนะคะ ยอดวิวของเฮาก็ ถูกหักไปถูกตัดไปตลอดเวลานะคะ แล้วเพิ่นมา ช่วยเปรี้ยวนะคะ ภายในอาทิตย์นั้น แล้วเปรี้ยวก็ลงคลิปนะคะ คือเฮาอยากให้ผ่านกฎ เฮาต้องลงคลิปสม่ำเสมอ ว่าช่องพี่นานาน่ะนะคะ เพิ่นมีเคล็ดลับหลากหลายอย่าง นั่นคือทุกสิ่งทุกอย่างที่เพิ่นนำมาเปิดเผย นั่นคือเพิ่นสอนเปรี้ยว แล้วเปรี้ยวก็เฮ็ดตาม ในช่วงข้ามคืนเปรี้ยวได้ 5,000 วิวพี่น้อง เปรี้ยวบ่ตั๋วท่านผู้ชม เปรี้ยวเฮ็ดมาแล้วนะคะ แล้วเป็นช่วงอาทิตย์นั้นเป็นอาทิตย์แห่งความรักนะคะพี่น้อง แล้วเปรี้ยวก็ผ่านกฎภายในอาทิตย์นั้นเลยนะคะ แล้วเปรี้ยวก็ได้เป็นยูทูบเบอร์ แล้วก็ผ่านกฎในวันที่ 13 นะคะ รออันมาประมาณ 3 เขาบอกว่าประมาณ 3 อาทิตย์ เกือบ 4 อาทิตย์นะคะ แล้วเปรี้ยวก็ได้อันนี้มาเมื่อวานนะคะ เขาจะนับแค่วันทำการนะคะ หยุดเสาร์อาทิตย์เขาบ่นับ กับวันนี้เป็นวันที่ 26 เดือนมีนาแล้วค่ะพี่น้องนะคะ กับเข้าขังประมาณว่า 3 ถึง 4 อาทิตย์ คือเดือนหนึ่งนะคะ เปรี้ยวก็ได้แทนๆ มา เปรี้ยวขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่าน แล้วก็พี่ๆ ที่ร่วมทำช่องด้วยกันนะคะ ที่เป็นแรงอันผลักดันทุกท่านนะคะ ถ้าเปรี้ยวบ่ได้กล่าวชื่อถึงผู้ใด กะเปรี้ยวต้องขออภัยด้วย ทุกท่านมีส่วนร่วมค่ะ ทุกคนมีส่วนร่วมนะคะ เปรี้ยวเองก็เป็นน้องใหม่ที่บ่ได้มีความรู้ขนาดนั้น เปรี้ยวแค่เอาเวลาที่มีนะคะ มาเฮ็ดนะคะ ถ้าเปรี้ยวพูดผิดพลาด หรือเปรี้ยวเฮ็ดอิหยังที่บ่สมควร เปรี้ยวก็ต้องกราบขออภัยท่านผู้ชมทุกท่านด้วย รอชมผลงานให้เปรี้ยวด้วยนะคะ เปรี้ยวก็เป็นยูทูบเบอร์แล้วค่ะท่านผู้ชม ขอบพระคุณค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณที่ซัพพอร์ตนะคะ บาย